คุณคิดว่าการท้าทายที่น่ากลัวที่สุดในวงเหล้าคืออะไร มีหนุ่มใหญ่ไปโรงพยาบาลเนี่ยเพื่อรักษาเนื่องจากปวดท้องเป็นระยะเวลา สาม เดือน หมอค่ะก็เริ่มเลยค่ะ ซี ที สแกนในช่องท้องพบว่าลำไส้ใหญ่ และต่อมน้ำเหลืองบวมมาก ตอนแรกแพทย์คิดว่าผู้ป่วยคงมีเนื้องอกบริเวณลำไส้ เมื่อแพทย์ค่ะ พบถึงปัญหาและถามผู้ป่วยครั้งว่า เคยกลืนสิ่งแปลกปลอมหรือไม่ คนไข้ก็บอกไม่เคยกลืนสิ่งแปลกปลอมใดๆในร่างกายเลย แต่ว่าในระหว่างที่ผ่าตัดนะคะ ได้มีการส่องกล้อง แพทย์พบว่ามีวัตถุแปลกปลอมอยู่ในลำไส้ใหญ่ ทำให้เกิดอาการอักเสบและโป่งพองตรงกับตำแหน่งก้อนอักเสบ และหลังจากค่อยๆดึงสิ่งแปลกปลอมออกมา ส้อมพลาสติกยาวประมาณ แปด เซน แพทย์ก็ถามเหตุผลอีกครั้งว่าไปทำอะไรมา ผู้ป่วยก็เริ่มจำได้และเล่นเดิมพันตอนกินเหล้าคือกลืนส้อมในวงเหล้านั่นเอง นั่นคือเหตุผลทำให้ลำไส้ของเขาได้รับความเสียหายอย่างหนัก ดังนั้นอย่ากลืนส้อมในวงเหล้านะคะ